ครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องรถไถครับคลังเกษตรยนต์กรุ๊ปนะครับวันนี้เรามาพบกับ MF สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับขนาดเจ็ดสิบสองแรงม้านะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวฮิตถือว่าตอนนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างสูงนะครับก็ยอดจองกันเข้ามาก็อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวคันนี้ก็เตรียมเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับตัวนี้เป็นเจ็ดสิบสองแรงม้านะครับยี่ห้อ Massey Ferguson นะครับรหัส MF สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับตัวนี้จริงๆรีวิวไปหลายรอบแล้วแต่ว่าก็มีลูกค้าถามเข้ามาต่อเนื่องนะครับก็เดี๋ยวรีวิวให้ชมกันอีกรอบนึงเอาแบบสั้นๆแล้วกันนะครับไปสัก สองถึงสาม นาทีนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Agro Power นะครับสามสูบ สามพันสามร้อย ซีซีนะครับตัวนี้นะครับเป็นจุดเด่นของเครื่องยนต์อยู่ที่นะครับหนึ่งคือเรื่องของแรงบิดที่ให้แรงบิดสูงสองร้อยเก้าสิบหกนิวตันนะครับในขณะที่เครื่องยนต์มีเพียงแค่สามสูบดังนั้นการประหยัดน้ำมันการสึกหรอต่ำแน่นอนนะครับดูแลรักษาง่ายนะครับ อันดับต่อมานะครับคานหน้านะครับอ่าก้มไปดูครับกล้องเข้าไปดูหน่อยอ่าคานหน้าคาราโร่นะครับมีขนาดใหญ่นะครับอ่าดูครับในตรงนี้ก็จะเป็นเฟืองจักรวาลอยู่นะครับตัวนี้ก็สามารถทำงานได้อย่างดีนะครับในทุกสภาวะนะครับแข็งแรงทนทานนะครับพร้อมระบบ Limited Slip Clutch มีระบบคลัตช์ในคานนะครับที่ช่วยตะกุยดินเวลาการทำงานที่เวลาเกิดการสลิปนะครับเกิดสมมติว่าล้อซ้ายกับล้อขวาหมุนไม่พร้อมกันนะครับระบบคลัตช์ตัวนี้ก็จะสามารถจับล้อให้หมุนไปพร้อมกันได้นะครับ ยางนะครับหน้ายางกว้างนะครับเป็นยาง Terrablock เป็นยางเรเดียนไม่มียางในครับแน่นอนว่าการยืดหยุ่นในทุกสภาวะการทำงานสามารถทำได้ดีแน่นอนนะครับ อ่ามาชมด้านนี้กันบ้างครับ อ่าตัวนี้กันชนหรือเวทหน้าเราติดไปพร้อมนะครับใบมีดอะดีน่าสองเมตรสิบเซนนะครับใบมีดอะดีน่าสองเมตรสิบเซนสำหรับตัวสี่เจ็ดศูนย์เจ็ดนะครับเจ็ดสิบสองแรงม้า ถังน้ำมันนะครับแปดสิบสองลิตรนะครับถังน้ำมันแปดสิบสองลิตรนะครับ มาพร้อมกับกรองอากาศแบบเปียกนะครับซึ่งรถทุกรุ่นที่เราจำหน่ายอยู่เราจะติดกรองอากาศแบบเปียกไปให้ด้วยนะครับดังนั้นการทำงานในสภาวะที่ ฝุ่นเยอะแบบเมืองไทยเวลานี้นะครับก็ แน่นอนเครื่องยนต์คุณสะอาดแน่นอนอากาศนะครับก็จะเข้ามาทางช่องนี้ สิ่งสกปรกก็จะตกลงในอ่างถังน้ำมันที่เก็บไว้อากาศที่บริสุทธิ์ก็จะเข้ากรองอากาศอีกสองชั้นข้างในคือเป็น เป็นระบบกรองอากาศที่สะอาดมากนะครับก็สามารถทำงานได้นะครับปลอดภัยหายห่วงนะครับ อ่ะ ระบบอื่นๆนะครับก็เกียร์นะครับตัวนี้เป็นเกียร์สิบสองคูณสิบสองเป็นคลัตช์หวีนะครับเป็นระบบแบบใหม่เหมือนรถยนต์เลยนะครับก็สามารถมีความนุ่มนวลนะครับสามารถทำงานได้ทั้งวันโดยไม่ปวดขาอย่างแน่นอนนะครับฟันธงเลยตัวนี้นะครับ อ่ายางหลังก็ Telebox เหมือนกันนะครับยางหลังก็ Telebox เหมือนกันนะครับ ระบบการควบคุมต่างๆนะครับสะดวกสบายนะครับห้องโดยสารกว้างลองเข้าไปดูในห้องโดยสารนะครับ เบาะนั่งเป็นแบบ safety ด้วยนะครับสามารถปรับน้ำหนักตั้งน้ำหนักไว้ได้นะป้องกันเด็กมาเล่นมาสตาร์ทนะครับ สองเพลาด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ที่สำคัญระบบความปลอดภัยอย่างหนึ่งก็คือเบรกสี่ล้ออัตโนมัติก็คือเบรกสี่ล้อพร้อมกันนะครับเวลาเราลากฉุดลากบนถนนทางดำหรือเวลาเราวิ่งกลับบ้านเนี่ยเวลาเราเหยียบเบรกปั๊บล้อมันจะจับสี่ล้ออัตโนมัติให้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีมากนะครับตัวนี้นะครับเป็นควบคุมด้วยระบบ เบรกสี่ล้อดังนั้นการขับเร็วขับฉุดลากเวลาเราลาก ของที่มีน้ำหนักเช่นเราลากพ่วงนะครับมันก็สามารถเบรกได้ดีแน่นอนมาชมด้านหลังกันบ้างนะครับอ่ะ ตัวระบบไฮดรอลิกเป็นแบบใหม่หมดนะครับ Massey Ferguson ออกแบบใหม่หมดนะครับไม่มีปั๊มขาวปั๊มแดงอะไรนะครับสมองกลอยู่ที่ด้านหลังนะครับตรวจเช็คได้ง่ายนะครับ มีจุดต่อน้ำมันภายนอกไปใช้นะครับยกน้ำหนักสูงสุดได้ สามพัน กิโลกรัมด้วยกระบอกยกขนาดใหญ่สองข้างนะครับใช้แรงจากกระบอกยกยกนะครับ อ่านะครับมีปลั๊กไฟให้นะครับสามารถต่อกับ อุปกรณ์ ที่ส่องสว่างได้ไม่ว่าเป็น เรื่องเรื่องของระบบไฟที่อยู่กับพ่วงของเราได้แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ อ่ารับสวยงามครับตัวนี้นะครับติดตั้งกับตัวนี้คันนี้ติดตั้งกับผาน สี่จานยี่สิบหกนิ้วเข้าไปนะครับอ่าสวยงามครับ Massey Ferguson แน่นอนเรื่องของความแรงนะครับไถเบาเข้าลึกอยู่แล้วนะครับตัวนี้ นะครับ โอ้นะครับมีห้าร้อยสี่สิบรอบนะครับ สามารถใช้งานกับโรตารี่นะครับเครื่องตัดหญ้าได้อย่างสบายๆนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการรถขนาดใหญ่แต่เป็นรุ่นแค่เริ่มต้นนะครับถือว่าเป็นรุ่นแบบกำลังจะก้าวไปสู่อุตสาหกรรมขนาดใหญ่นะครับอย่างเช่นชาวไร่อ้อยที่ กำลังเริ่มทำหรือสักโควต้าสัก สี่ห้าร้อย ตัน หกร้อย ตันประมาณนี้ก็อาจจะเหมาะสมนะครับสามารถทำงานได้นะครับแล้วก็ ไปรับจ้างก็ได้นะครับก็พละกำลังดีนะครับไม่ตกแน่นอนครับการดูแลรักษาก็ง่ายนะครับเพราะเป็นเครื่องยนต์สามสูบและอีกอย่างหนึ่งก็ ระยะเวลา ในการเปลี่ยนถ่ายก็ยาวนะครับการค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาก็น้อยลงไปนะครับดังนั้นก็ประหยัดเงินในกระเป๋าได้มากนะครับ ราคานะครับตัวนี้เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ MF สี่เจ็ดศูนย์เจ็ด เรามีโปรโมชั่นช่วยดันช่วยดาวอยู่แล้วนะครับลูกค้าที่สนใจโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก ครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด หก หนึ่ง เก้า แปด หก นะครับ คลังเกษตรยนต์กรุ๊ปยินดีให้บริการครับขอบคุณครับ